หมูเด้งเสร็จแล้วค่ะ หอมกระเทียมมากเลยบิเดีย เกือบอร่อยจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็กะเพราจ้ะ
Oh, dankjewel.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ น้องบิเดียสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ <laughs> น้องบิเดียเพิ่งตื่นจ้ะ ก็กิฟก็ทำไอเนี่ยค่ะองุ่นให้ค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายสามสี่โมงจะให้กินผลไม้ค่ะ อ่ะ กินไปลูก เอาทีละอันนะ จ้าเอาทีละอันลูกอืมอู้ขอบคุณค่ะอืมน่ารักจังเลยค่ะ <laughs> อันนั้นให้บิเดียลูก อืม อืม พอแล้วพอแล้ว เอาให้หนูไป <laughs> เอาทีละอันนะคะ เดี๋ยว <laughs> วันนี้ค่ะกิฟกับน้องบิเดียก็จะมาทำไอ้นี่ค่ะ หมูเด้งค่ะ หมูเด้งง่ายๆ เพราะว่าเอ่อตอนเย็นกิฟจะทำไอ้แกงจืดหมูเด้งให้น้องบิเดียค่ะ แล้วก็ใส่แครอทด้วยค่ะ แล้วก็กุ้งจะก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรค่ะ ก็เอาไว้กิฟว่าจะทำผัดกะเพราค่ะ ให้โรเบิร์ตค่ะ <laughs> เดี๋ยวกิฟจะพามาทำไอ้นี่เลยค่ะ หมูเด้งค่ะ ง่ายๆค่ะ ง่ายมาก เอาหมูใส่จ้ะเนื้อที่เหลือจากไอ้ซื้อมาให้น้องบิเดียแหละค่ะ เปลี่ยนจากผัดมาเป็นไอ้มาเป็นแกงจืดแล้วจ้ะวันนี้อ่ะลูกอ่ะ <laughs> ใส่หมูค่ะ ใส่หมูในเครื่องปั่นเนาะกิ๊บก็จะใส่อันนี้แหละค่ะ น้ำมันหอยจ้ะ เออ เดี๋ยวทำอันนี้ให้คุณลุงคุณป้าดูค่ะ ใส่น้ำมันหอยไปค่ะ หมูนี่ก็ตอนนั้นซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ น่าจะสามขีดนี่แหละค่ะตอนนี้ <laughs> เหลือแค่นี้ หนูเอาทีละอันก่อน นี่หนูใส่นี่ไปก่อน ลูกใส่นี่ไปก่อน กิน เลี้ยงลูกไปด้วยจ้ะ ขออภัยด้วยค่ะ เอ้าเดี๋ยว ถ้าเอาแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้องบิเดียเดี๋ยวลูกเดี๋ยว นิดนึงค่ะ เอาน้ำมันหอยใส่อีกก่อนจ้ะนิดนึง อืมพอละ <laughs> แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ นิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ใส่ไอ้ผงปรุงรสค่ะ ใครชอบก็ใส่ค่ะ เพราะว่ากิ๊บทำให้น้องบิเดียจะไม่ค่อย กิ๊บไม่ค่อยใส่หรอกค่ะ เพราะไม่ใส่เลยละจ้ะ ของน้องไม่ใส่เลยค่ะ เพราะว่าเด็ก แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว แป้งข้าวโพดจ้ะ เดี๋ยว ประมาณหนึ่งไอช้อนโต๊ะนี่เลยค่ะ อย่าอย่าอย่าพึ่ง <laughs> แล้วก็ไข่ไก่จ้ะ ตอกลงไปเลยค่ะ ครับ เสร็จแล้ว เอาเตรียมของไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวพอโรเบิร์ตเลิกงานมา ก็จะทำจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วค่ะ โรเบิร์ตเลิกงานนู่นแหละจะห้าโมงกลับมาถึงบ้านก็ห้าโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวกิ๊บจะเอาไปปั่นแล้วจ้ะ เอาไปปั่นแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวรออยู่นี่ก่อนนะคะ มาเอาไปปั่นก่อนนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เอาอีกไหม เอาไป เดี๋ยวปั่นนี้แป๊บนึงกินไปค่ะ อย่าตกใจเด้อ แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จแป๊บเดียวก็เสร็จลูก เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะอู้บิเดียตกใจหรือเปล่า โอ้ยตายละนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่าโชว์ก่อนค่ะ นี่จ้ะหมูเด้งเสร็จแล้วค่ะก็เดี๋ยวกิ๊บตอนเย็นกิ๊บก็จะไป แกงนะคะแกงให้น้องบีเดียจ้ะแล้วก็ที่เหลือก็จะแพ็คเอาไว้ค่ะเอาไว้กินวันหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวเล่นกับน้องบีเดียไปก่อนจ้ะ อร่อยไหมคะ อุ้ย กินเก่งจังเลย กินช้าๆค่ะกินช้าๆลูก <laughs> หน้ากลมบล็อกเลยบีเดีย น่ะ โอ้ย ไหนเหลือกี่อัน เหลือสี่ชิ้น เอาให้มาม่าด้วยได้ไหมคะขอมาม่าอันหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ยไม่สนใจเลย อ้ำเร็ว <laughs> พอยังคะ อืมเล่นละ พอแล้วใช่ไหมคะ อ่ะถ้าพอแล้วก็พอลูกพอละ เออ เอา เอาเอากินให้หมดมันเหลือนิดเดียวนะบีเดีย เออกินให้หมดค่ะเหลือนิดเดียวเอง อ้ำก่อน อืม เสียงใคร อืมเสียงใครบีเดีย โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วค่ะ กิ๊บก็จะมาทำกับข้าวก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นกุ้งที่แกะเอาไว้ค่ะ เอาไว้ผัดกะเพราจ้ะ อันนี้เป็นต้นกะเพราค่ะ บอกโรเบิร์ตซื้อมาให้จ้ะ เป็นต้นเลย ต้นนี้ก็ประมาณห้าสิบบาทค่ะเนี่ย เอาเอาแกะพลาสติกออกแล้วค่ะ สดๆเลยค่ะ อันนี้เป็นมัสมั่นจ้ะที่เหลือค่ะ กิ๊บก็จะอุ่นกินอีกรอบนึงจ้ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีเห็ดมีถั่วนี่แหละค่ะ เอาไว้ใส่กะเพราเนาะ อันนี้ก็เป็นหมูเด้งของน้องบิเดียจ้ะ ทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่แครอทค่ะ กระเทียม แล้วก็กระเทียม เพราะว่ากิ๊บไม่มีรากผักชีค่ะ ก็ใส่เท่าที่มีแหละค่ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำก็เดือดแล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้วกิ๊บก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมนิดนึง เนี่ยจ้ะ แล้วก็จะใส่หมูค่ะ ทำก้อนเล็กๆให้บิเดียจ้ะ เล็กๆก็พอ ช้อนฟองออกนิดนึงก่อนจ้ะ โอ้ยหอมกระเทียมมากเลยบิเดีย แล้วก็กิ๊บก็จะใส่แครอทค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดเดียวค่ะ ให้บิเดียจะให้มีรสชาตินิดนึงค่ะ ต้มให้แครอทสุกก่อนจ้ะ เพราะว่าเด็กเนาะ ต้องให้สุกๆหน่อยค่ะ จะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ ช่วงที่รอแกงจืดนะคะ กิ๊บก็จะมาผัดกะเพรากุ้งก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ ฮัลโหล กระเทียมหอมแล้วก็ใส่กุ้งเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ อะไรคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ กุ้งยังไม่สุกค่ะ กิ๊บก็จะใส่เห็ดกับถั่วเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งแป๊บเดียวก็สุกจ้ะ อะไรคะ เราใส่พริกค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ชิมก่อนจ้ะ เกือบอร่อยจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงก็อร่อยแล้วจ้ะ แล้วก็กะเพราจ้ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลย เดี๋ยวชิมของบิเดียก่อนจ้ะ อืม ของบิเดียก็เสร็จแล้ว อร่อยแล้วค่ะ เราใส่วุ้นเส้นอีกนิดนึงจ้ะของน้องบิเดียเสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเทเลยค่ะ อู้ สิเดเล็กเอาปะปะ
Mhm.
ให้ไปเลยจานใหญ่ๆเลย
Super.
โอ้ เดี๋ยวน้ำมันเยอะไปจะเอาออกก่อน เผื่อบิเดียกินไม่หมด ป๊าป๊าวิวอกเอสนะป๊าป๊ากันอกเอส
Mhm.
ให้โรเบิร์ตกินด้วยจ้ะ กินด้วยกันเลยค่ะ อืม อ่ะ พอแล้ว นี่ ค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเย็นอีกรอบค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ นี่จากมัสมั่นร้อนๆเลย เบียร์มัสมั่น โอ
Zo. Oh, ho, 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 honger?
้ บิเดีย honger บ่หิวข้าวแล้วลูก มันร้อนอยู่ลูก
Soepje?
อย่า เดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้ขยับมา ใจเย็นๆวัยรุ่นใจเย็นๆค่ะ ไก่ให้ป๊าป๊าทำให้ลูก
Kijk eens. Wow, happers.
โอ้ Voorzichtig hoor. Beetje.
Kijk eens.
ระวังระวัง ต้องให้ทีละน้อยๆจ้ะ Nou, lekker. En dit smaakt goed. อร่อยไหม
Wat bij jouw kanaaltje?
โอ้ อร่อยแล้วบิเดียพอแล้ว Scherp of niet? Deze ik weet niet. ใส่พริกไปสามเม็ดจะไม่รู้ว่าโรเบิร์ตจะเผ็ดหรือเปล่า
Nou. Garnaaltje.
อืม
Wil jij garnaaltje?
หกแล้ว
Een beetje groot.
ครับ ไอชวนคุณลุงคุณป้ามาทานข้าวด้วยกันค่ะ มัสมั่นเหมือนเดิมจ้ะแล้วก็ กะเพรากุ้งค่ะ แกงจืดน้องบิเดียจ้ะ โอ้ โอ้ป๊าป๊าเอาคะน้าแล้วนี่เหรอ
Ja, ik heb garnalen voor haar. Maar zij, zij moet iets verder weg, want ze pakt alles.
โอ้กัน อก Lekker เดี๋ยวมันเผ็ดหรือเปล่าลูก เดี๋ยวท้องเสีย
Beetje zo.
โอ้ไม่เผ็ดหรอกจ้ะเพราะว่า กิฟทำเยอะแล้วก็ใส่แค่พริกแค่สามเม็ดเอง Is niet scherp hoor.
Wil ik champignons? Lydia?
Nee nee papa is te hard. เอ้ย te groot. เจ้าเห็ดให้ลูกเจ้า มัน
Lekker toch?
ใหญ่
Ja.
Nee, deze beter.
Kijk. Garnalen. Wow.
Rijst, garnalen, alles.
ดึงออกอีกแล้วผม เอาไป กินไป
Boontje. Goed kauwen, hè? Je hebt kiezen gekregen.
Rustig rustig.
Niet te snel, zei papa.
อย่ากินเร็วเหมือนป๊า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 บอก <laughs> ป๊าป๊าโรเบิร์ตกินข้าวเร็วมากนะคะเฮ้ป๊าป๊า eet heel snel.
Te snel.
กินเร็วมากจ้ะ
Ja.
เอาน้ำไหมคะ
Ja.
อืมเดี๋ยวเสิร์ฟดูไว้ก่อน
Nou, kijk. Beetje boontje.
คิดเมนูไม่ออกค่ะ
Nee.
ก็เลยเห็นกุ้งกิ๊บก็เลยผัดกะเพราเลย
Ik denk dat ik beter
บอกให้โร เบิร์ตซื้อกะเพรามาจ้ะ What?
Deze lepel is beter voor haar.
Yeah, cry better.
Klein, die is toch groot.
อืมอันนี้ใหญ่ไป
Kijk eens. Mm, goed kauwen, hè?
ไหนหมูหมูเด้งดีไหมนี่ อือหือ หมูเด้งอร่อยจ้ะ สำหรับเด็กๆเลย
Ik heb zin, zin in
Deze gerecht voor kinderen นั่นเนี่ย
soepje.
Ja แกงจืด
Ken de soepje?
แกงจืด
Ken cute. Ken cute.
<laughs> แกงจืด แกงจืดหมูเด้ง อืม อันนี้ต้องอุ่นจ้ะเพราะว่ามันหลายวันแล้วค่ะสามวันแล้ว ที่กิฟเอาทำอะค่ะ
Nog maar.
ใส่ตู้เย็นกลัวไม่พอจ้ะเพราะว่าโรเบิร์ต กินเยอะ
Moet je zelf pakken. Pak die maar. Ja, garnaaltje.
อืม อร่อยอ่ะแล้วก็ กะเพราแซ่บจ้ะ
Kijk. Goed kauwen, hè?
อืม
Lijkt wel spinazie, dat is basilicum. <laughs>
Basilicum ใบกะเพราบ้านเขามันใบอ่อนๆจ้ะมันไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> ใบบ้านเรามันแข็งเนาะ ซดน้ำไหมคะ งัวอะไรคะเอาน้ำมาลูกอ่าว่าเธอ มีเดียชี้ไปมั่วแหละไม่รู้จะเอาอะไร งัวอะไร น้ำ ไม่ใช่เหรอ
Spicy, Lydia. Spicy, spicy.
อีกเวทนี่วัชเวล เอากุ้งไปอ่ะ อ่ะหนูหยิบเอา Ze wil zelf pakken papa. Kan je ook voor haar snijden?
Mhm.
เดี๋ยวให้ ป๊าป๊าตัดให้เลย
Zijn wel, zijn wel curry in.
เอามัสมั่น <laughs> กันโออันนี้ไม่เผ็ดหรอก นี่ แล้วมากินมัสมั่นก็อร่อยจ้ะ วันนั้นกินไม่ได้กินมัสมั่นเลยกินขนมจีนแล้วไม่กินมัสมั่นเลยค่ะ กินวันนี้แหละ ใส่ทุกอย่างเลยหิวข้าว อืม อืม Beetje te groot, hoor papa. Kan ook kleiner snijden. อืมอ่ะ
Nee, ik heb kleine stukjes, Bidia.
Ja. Ja, zo. อ่ะหนูหยิบเอาเลย หยิบไปเลยค่ะ
Boontjes, lekker.
อืม
Mm.
แล้วก็
Pak maar.
เอาเลย อันใหญ่ไปลูกมันใหญ่ไปอ่ะ
Je pakt het grootste stuk, hè, Bidia? Heel goed.
บิเดียเอาแต่ชิ้นใหญ่ๆจ้ะ <laughs> ป๊าป๊าบอกว่าหนูเอาแต่ชิ้นใหญ่ๆนี่บิเดีย
Wil je ook soep, Bidia?
เอาไหมคะเอาซุปไหมคะใส่ยูคาน่าเลยโอ้บิเดียกินกุ้งเก่งมากเลยรู้สึกอ่านกินช้าๆลูกเย้จะใกล้ป้า
Is dat uh, goed? Niet?
ย่ากินกุ้งเก่งมากเลยบิเดียเอาไป
Hm. Bidia houdt van garnalen.
จ้าหนูกินช้าๆลูกไม่มีใครแย่งเลยอืม
Lekker, Bidia. Ik snij weer voor jou.
เอาไม่แกงจืดนี่อร่อยแล้วหรอบิเดียอืมหมูอร่อยมากเลยลูกเอาไหมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าทำให้มันใหญ่ไปอืม te groot. Ze is niet door.
Ze houdt van garnalen. Te groot nog?
หนูกลืนเลยเหรอบิเดียใส่นี่เก้ากันเหรอ
Je moet ook kauwen.
อ่ารีบดังเดียวเวลเคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อนโอ้ตายแล้วจ้ะไม่เคี้ยวเลยบิเดียกลืนเลย
Hmm.
Nee, dat is voor Bidia, niet voor mama. Voor jou.
Bidia, wat soep? Hapje soep.
Heel klein beetje hoor, papa.
Kijk eens. Hoppakee.
Oei. <laughs>
En een beetje van alles.
Kan ook zo, hè? เอาไหม
Kijk eens, Bidia. Curry. Ho, ho, ho.
<laughs>
Rustig ลูก โอ เค
Wil je een hapje van papa? Je vindt het ook lekker, hè? Je vindt alles lekker.
โอ้
Zo lekker eten. Nog een keer.
โอ้ยยังไงยัง ไง
Ho, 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 ho.
Das mag niet อันนี้ไม่ให้ค่ะ มีดไม่ให้
Gevaarlijk.
นี่บิเดียกินหมูไปก็ได้อ่ะ เอาหมูบดไหมลูกอ่ะหยิบเอาเลย นี่ ชิ้นเล็กๆ อืม กินไป
Even proeven.
Papa maakt die bord zo, hè?
Ja.
เฮ้ย อันนี้ อันนี้จานหนูลูกเอาไป นี่ แล้วก็ของกินอยู่ในนี้ หยิบเอา อืม นี่แครอทเอาไป Water ook ไป
Bidia heeft honger. Bidia, curry.
เอาไป
Dat vind je ook lekker, hè?
Ja.
Kijk. Bidia. Oh. <laughs> Kijk.
Ze wil zelf pakken. Rijst kan niet. จะจับข้าวจะจับไม่ได้
Eerst die, dan wacht ik even.
จะ wil zelf pakken.
Ja. Nou, deze is een beetje moeilijk, hè?
เอาซุปไหมลูก เอาน้ำก่อนอ่ะ เอาซุปก่อน Goed zo. Eet zo goed. Meisje.
Maar niet te veel tegelijk, hè?
Ja. กินทีละชิ้นแล้วก็เคี้ยวก่อนลูก Rustig aan. โอ้ กินอย่างเร็วเลยค่ะ มันจะย่อยไหมนี่บิเดีย อ่ะ เอาไป มายุ่งมา
Ik heb nog curry voor jou, hè?
มาจะมัน
Bidia.
เอามัสมั่นกับป๊าป๊าไหม หมดแล้วป๊าป๊า is ook van haar. ยุ่งมายุ่งมา ตัดให้ก็ไม่ทันแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช้า ช้า
Kijk eens.
ไก่วัดให้มามาเฮีย
Bidia.
โอ้เดี๋ยว เอาไปลูก เอากุ้ง เอากุ้ง เอาชิ้นเล็กๆไป เอาไป นี่ เอาไป ทีละชิ้น อืม
Nog wat soep.
Ja.
Bidia. Met gehaktbal.
Eén stuk genoeg, papa. De- Deze, ja, is te veel voor haar. Eén stuk gereicht, één keer.
Wat?
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Het is noedels, jongen.
อย่า
Ja.
เส้นก็ตัดแล้วจ้ะแต่ว่ามันยังยาวอยู่อืมหยิบเอา หยิบเอาลูก
Lekker, Bidia.
เอาซุปก่อนเอาซุปก่อน เอาข้าวด้วยก่อน อ้ำก่อน เออใส่ข้าวด้วย อืม
Mm.
อย่าโอ้ย หนูจับเอามาเลย
Dat is leuk, hè? Met de lepel, eh, Bidia.
อืมเอานี่หมูนี่เอาชิ้นเล็กๆไป อืม ครับ อย่าเอาข้าวก่อนลูกเอาข้าวก่อนเอาข้าวกับกุ้งก่อนอ่ะ เดี๋ยวทีละอันทีละอันรู้สึกรู้สึก โอ้ย
Mm.
เอาหยิบออกทำไมไก่ปะก่อน โอ้ไม่ใส่จานเอามาใส่นี่ Yes in the uh, box and then here อัน ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ โอ้ยอร่อยไหมบอกคุณลุงคุณป้าสิ หืม เย้บิเดียไก่บิเดียวิวโอเคเฟินอ้าวบิเดียอยากให้คุณลุงคุณป้ากินด้วยเหรอคะ เอาให้เลย นะคะ
Bidia nog een garnaaltje?
อ้ำป้าป้าอ้ำ
Mm. Oh, dankjewel.
โอ้รีบโอ้ป้อนป้าป้าด้วยน่ารักจังเลยค่ะ
Bidia nog garnaaltje?
เดี๋ยวให้อีกหรอ แซ่บปะ แซ่บไร น้ำเหรอเอาไป โอ้อยากได้น้ำก็ชี้น้ำ โอ้ค่ะค่ะ
Lekker, Bidia.
อย่าเดี๋ยววันนี้เราลาคุณลุงคุณป้าไปก่อนเนาะ
Noedeltjes.
เดี๋ยวเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะที่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของเรานะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบายก่อนค่ะอู้เส้นติดจ้ะ ไม่สนใจเลย กินอย่างเดียวเลยค่ะ
Een hapje? Oh!
Lekker.
Lekker? Papa wil ook. Wat vind je daarvan? Vertel ook waarom.
อร่อยไหม
Happers.
Ze vindt het zo lekker, hè? <laughs>
Nog een hapje?
เอาอีกไหม
Eeuw.